เรียนผู้ฟังที่ต้องการสนับสนุนแอดมินได้ที่ True Wallet 0923747491 และกสิกรไทย 0391746176 สำหรับผู้ฟังที่อยากให้ลงนิยายเพิ่ม โดเนท 10 ตอน 20 บาทแจ้งเวลาใต้คอมเมนต์หรือสนับสนุนอ้อมๆโดยการไม่ข้ามโฆษณากดไลค์นิยายที่กำลังผู้ฟังกำลังติดตามถ้าไลค์น้อยแอดจะคิดว่าไม่มีคนดูและหยุดทำเรื่องนั้นไปห้ามพิมพ์ชื่อนิยายใต้คลิปนะครับโปรดใช้คำสุภาพในการติเตียนและนิยายเหล่านี้ผมเป็นคนแปลเองหากแปลผิดอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับช51-60 ทุกคนเอนตัวไปเร็วเข้าตะโกนเสียงดังด้วยเสียงของพลังวิญญาณที่เปล่งออกมาไต้มูไปและคนอื่นๆรีบทิ้งสิ่งของในมือและบินข้ามไป อาจารย์เฉินเกิดอะไรขึ้นไดมูไบมาถึงเชนเซี่ยวมิ่งในขั้นตอนเดียวถามอย่างสงสัย ไม่ว่าไดมูไบทั้งสามออสการ์และคนอื่นๆพวกเขาไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นและพวกเขาสามารถทำให้เชนเซี่ยวมิ่งปฏิบัติอย่างจริงจังได้ และในวินาทีถัดมาพวกเขาเข้าใจว่ามีฉากประหลาดเกิดขึ้นในป่าเฮยอัน ในทิศทางที่ทุกคนจ้องมองทันใดนั้นต้นไม้สูงสองต้นก็แยกออกไปด้านข้างของสองและมีเงาขนาดใหญ่ออกมาจากที่นั่นอย่างเงียบๆเมื่อเห็นชายร่างใหญ่คนนี้ทั้งสามและคนอื่นๆก็หายใจราวกับว่าพวกเขาหยุดในที่สุดทุกคนก็เข้าใจว่าทำไมเฉินเสี่ยวหมิงถึงเรียกตัวเองและคนอื่นๆร่างกายเป็นเหมือนภูเขาและร่างกายที่มีผมสีเข้มทั้งหมดจะกระพริบเบาๆภายใต้แสงสลัวของดวงดาวและดวงจันทร์ ร่างกายอันโออาปกคลุมไปด้วยกล้ามเนื้ออันแข็งแกร่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าหินแกรนิตและส่วนนูนก็เหมือนกับกระเป๋าภูเขาใบเล็กๆดวงตาที่เหมือนตะเกียงคู่หนึ่งส่องประกายแวววาวเหมือนคริสตัลสีเหลืองและทั้งร่างก็มืดแต่ชายร่างใหญ่ผู้นี้ไม่ส่งเสียงใดๆระหว่างเดินไม่แม้แต่จะหายใจราวกับภูตผีที่เคลื่อนไหวในตอนกลางคืน เฉินเสี่ยวหมิงมองไปที่ชายร่างใหญ่ที่เดินมาหาเขาเปลวไฟในดวงตาของเขาเริ่มลุกโชนสิ่งที่เขารอคอยคือการมาถึงของมัน และเมื่อเห็นมันคนที่สองที่จำมันคือทั้งสองด้วยความรู้ที่ปรมาจารย์ปลูกฝังเขาจำชายร่างใหญ่ได้แทบจะในทันที มันกลายเป็นราชาแห่งป่าลิงไททันยักษ์แม้แต่ทั้งสามที่สงบนิ่งมาตลอดก็เปลี่ยนเสียงของเขาเล็กน้อยในเวลานี้ ในความรู้ที่ปรมาจารย์ปลูกฝังไททันไจแอนท์เอปรากฏในป่า Spirit Beast ใดๆและเป็นการดำรงอยู่ที่เป็นเจ้าโลกอย่างแน่นอน พวกเขามีความแข็งแกร่งและความเร็วที่ไม่มีใครเทียบได้ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีหรือการป้องกันพวกเขาแทบจะไม่มีข้อบกพร่องเลยในสัตว์วิญญาณทั้งหมดพวกเขาเป็นหนึ่งในสัตว์วิญญาณไม่กี่ตัวที่ยืนอยู่บนยอดพีระมิด ให้ตายเถอะราชาแห่งสัตว์วิญญาณตัวนี้มาปรากฏตัวในวงนอกได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่าไดมูไบมีปฏิกิริยาเช่นกันด้วยความสยดสยองในดวงตาของเขาและตะโกนในปากของเขา อาจารย์เฉินนี่คือลิงยักษ์ไททันมันคือทันทีที่ประกายแวววาวในดวงตาของเขาทั้งสามกำลังจะแนะนำไททันไจแอนท์เอฟให้เชนเซี่ยวมิ่งแต่เขาถูกเชนเซี่ยวมิ่งขัดจังหวะก่อนที่เขาจะพูดจบ ผ่อนคลายฉันรู้ว่าไม่มีใครสามารถย้ายคุณต่อหน้าฉันได้ คำพูดที่คมชัดเหมือนสายลมในฤดูใบไม้ผลิทุกคนรู้สึกประหม่าและความกลัวก็คลายลงเล็กน้อยเมื่อนึกถึงความแข็งแกร่งของเฉินเสี่ยวหมิงในฐานะชื่อโตวหลัวเขาก็รู้สึกโล่งใจ มีเพียงทั้งสามเท่านั้นที่ยังคงกังวลเล็กน้อยแต่เขาไม่ได้พูด ในทฤษฎีของปรมาจารย์ดูเหมือนว่า Spirit Beast 100,000 ปีจะแข็งแกร่งกว่าดูลูโอที่มีฉายาเล็กน้อย ท้ายที่สุดแม้ว่า Spirit Beast จะไม่มีพรสวรรค์ของ Spirit Master ที่จะไปถึง Spirit Power Peak ในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษแต่ Spirit Beast ก็เติบโตขึ้นมาเป็นเวลานานและพลังวิญญาณภายในร่างกายก็น่ากลัวอย่างยิ่ง ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นลิงยักษ์ไททันที่โกรธคำพูดของเฉินเสี่ยวหมิงหรือไม่ฉันเห็นว่าเขาทำอย่างเรียบง่ายและก้าวไปหาเฉินเสี่ยวหมิงและคนอื่นๆลมหายใจอันน่าสะพรึงกลัวขององค์การบีบบังคับแผ่ออกมาจากไททันไจแอนท์เอฟการบีบบังคับจากราชาแห่งป่าทำให้ไดมูไบทั้งสามและคนอื่นๆพูดในลำคออีกครั้ง ราชาแห่งป่าผู้สง่างามการรังแกผู้อ่อนแอเป็นการดีจริงหรือ เฉินเสี่ยวหมิงก้าวไปข้างหน้าและก้าวออกไปด้วยรอยยิ้มเล็กน้อย พลังวิญญาณมหาศาลแบบเดียวกันนี้กำลังเพิ่มขึ้น และลักษณะที่สง่างามอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นจากภายในร่างกายของมัน พลังวิญญาณอันน่าเกรงขามแผ่ซ่านไปทั่วทั้งสามลิตเติ้ล WU และคนอื่นๆและทุกคนที่ถูกกดดันด้วยลมหายใจของไททันไจแอนท์เอฟรู้สึกผ่อนคลายและโล่งใจ ในขณะนี้ลิตเติ้ล WU มองไปที่ไททันไจแอนท์เอฟอย่างประหม่าดวงตาของเขามองไปที่เชนเซี่ยวมิ่งตลอดเวลา เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาจงใจใช้ฉันเป็นเหยื่อล่อเพื่อดึงดูดเอ้อมิงมาหาเขาไม่ใช่หรือ ลิตเติ้ลหอวูมีคะแนน10,000คะแนนในใจของเขาอย่างกระวนกระวายราวกับว่ากำลังมองดูจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ลุกโชนในดวงตาคู่นั้นหัวใจดวงหนึ่งร่วงหล่นลงสู่ก้นหุบเขา เฉินเสี่ยวหมิงและลิงไททันยักษ์มองหน้ากันตัวหนึ่งเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่สูง2 เมตรและอีกตัวเป็นมนุษย์ที่มีขนาดเท่านิ้วมือของกันและกัน ทั้งสองมีขนาดไม่เท่ากันโดยสิ้นเชิงแต่ในขณะนี้พวกเขากำลังยืนอยู่นิ่งๆ ไททันเอฟราชาแห่งป่าฉลาดไม่น้อยไปกว่ามนุษย์จากเฉินเสี่ยวหมิงเขารู้สึกถึงอันตราย เมื่อมองไปที่ไททันไจแอนท์เอฟซึ่งไม่ได้ทำมานานแล้วเฉินเสี่ยวหมิงตาบอดเล็กน้อยและเขายังคงพัดผ่านลมหนาวทำไมคุณไม่ทำคุณใช้สคริปต์ผิดหรือเปล่าและคิดขึ้นมาได้ว่าคุณเล่นเป็นเจ้า WG อย่างเฉียบขาดหรือไม่ ถ้าไม่ทำจะฝืนอยู่ได้อย่างไรไม่ดูเหมือนว่าจะต้องกดดันคุณเล็กน้อย ด้วยความมุ่งมั่นบางอย่างฉันมองไปที่ไททันไจแอนท์เอฟในเมื่อคุณไม่ยิงฉันจะบังคับให้คุณยิง ลิงยักษ์ไททันฉันรู้เจตนาของคุณแล้วพูดได้คำเดียวว่าอากาศรอบๆแน่นและ WU ตัวเล็กๆที่อยู่ด้านหลังก็เหมือนฟ้าร้องที่โดนและตกอยู่ในอ้อมแขนของทั้งสาม อูน้อยเจ้าเป็นอะไรไปทั้งสามดูกังวลและมองไปที่ลิตเติ้ล WU ที่หน้าซีดและรีบถาม ในขณะนี้ลิตเติ้ล WU รู้สึกละอายใจมองไปที่ทั้งสามด้วยความกังวลและถามอย่างอ่อนแรง พี่ชายคุณจะเสียใจไหมถ้าฉันตายทั้งสามเมื่อได้ยินสิ่งนี้ไม่เข้าใจว่าทำไมลิตเติ้ล WU จึงถามเช่นนั้นแต่เมื่อเขาพบดวงตาของลิตเติ้ล WU หัวใจของเขาก็รู้สึกเสียวซ่าอย่างกระทันหันราวกับว่าจะสูญเสียบางสิ่งไป ความรู้สึกที่ยากจะอธิบายหลั่งไหลออกมาจากใจอุ้มลิตเติ้ลวูไว้ในอ้อมแขน อย่าคิดเลยฉันบอกว่าถ้ามีใครต้องการฆ่าคุณก็เหยียบร่างกายของฉันก่อน ลิตเติ้ลหอวูผู้ซึ่งถูกทั้งสามเทลงในอ้อมแขนของเขาอย่างแน่นหนาดวงตาของเขาเปียกโชกไปด้วยน้ำตาและเขาจับมือทั้งสามแน่นด้วยมือทั้งสองข้างแสดงรอยยิ้มหวานและแอบคิดในใจ พี่ชายฉันชอบคุณทั้งสามและลิตเติ้ล WU ที่อยู่ข้างหลังเขาก็เป็นแบบนี้ไดมูไบดูครุ่นคิดและมีการตัดสินใจในสายตาของพวกเขาไม่มีใครสามารถรับประกันได้ 100% ว่าเชนเซี่ยวมิ่งสามารถต่อสู้กับไททันไจแอนท์เอฟได้และเขาและคนอื่นๆอาจตายที่นี่ในครั้งนี้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ไดมูไบถูกกดเข้าไปในหัวใจแต่คอขวดก็เปิดออกในขณะนี้ ร่างกายอยู่ใกล้กับซูซูคิงเล็กน้อยและลูกศิษย์คู่หนึ่งพบซูซูคิงอย่างจริงใจและจริงใจ ฉันจะปกป้องเธอจนกว่าฉันจะตายหลังจากพูดคุยไม่ว่าซูซูคิงจะทำอะไรเขาก็นำซูซูคิงด้วยมือทั้งสองข้างดวงตาของซูซูคิงหลบและมือหยกก็ดิ้นรนเล็กน้อยแต่แล้วเขาก็ไม่ได้ต่อต้านอีกต่อไปและมีสัมผัสลึกซึ้งในดวงตาของเขา นิ่งรองกรองดูฉากนี้อย่างอิจฉาแล้วเห็นออสการ์ยืนอยู่ตรงหน้าเขาชั่วขณะหนึ่งเจ้าอ้วนหมาฮงจุนมองดูคู่หนึ่งและอีกคู่หนึ่งมองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยมุม 45 องศาที่น่าสังเวชโดยไม่มีน้ำตา และเขาไม่ใช่คนที่แย่ที่สุดคนที่แย่ที่สุดคือเฉินเสี่ยวหมิงในตอนนี้ เขากำลังเผชิญหน้ากับลิงยักษ์ไททันต่อหน้าเขาและเขายังไม่ได้เสแสร้งคนที่อยู่ข้างหลังเขาเริ่มแสดงความรักซึ่งทำให้เขาเป็นสุนัขตัวเดียว เมื่อมองไปที่ลิงไททันยักษ์ที่จ้องมาที่เขาตรงหน้าเฉินเสี่ยวหมิงต้องการเลือก คิ้วคู่หนึ่งขมวดมุ่งอยู่ด้านหลังเขามาที่นี่เพื่อต่อสู้กับชายร่างใหญ่ที่ไม่รู้ว่าเป็นลิงหรือลิงอุรังอุตังเขาทำอะไรอยู่ ตกลงเขาแกล้งบังคับตอนนี้เหรอเขาเข้าสตูดิโอผิดหรือเปล่าสตาร์โดเกรทฟอเรสต์บรรยากาศแปลกๆเต็มไปหมดเฉินเสี่ยวหมิงหายใจเข้าลึกๆรักษาหัวใจที่บอบช้ำของเขาหายจากอาการสาหัสเล็กน้อยเงยหน้าขึ้นและพบกับดวงตากลมโตของลิงยักษ์ไททันอีกครั้ง ผู้ชายตัวใหญ่อย่าโทษฉันโทษหัวหน้าการแสดงความรักจากลิตเติ้ลวู พลังวิญญาณพุ่งพล่านพลังวิญญาณอันน่าเกรงขามปะทุออกมาจากเฉินเสี่ยวหมิงภายในร่างกายและวงแหวนวิญญาณสีแดงอีก100,000 ปีก็เปล่งประกายด้วยแสงสีเลือดแรงกดดันอันน่าทึ่งแผ่ออกมาจากเฉินเสี่ยวหมิงภายในร่างกายออกไป พวกเจ้าถอยออกไปอย่าขัดขวางข้าถึงคนที่รักที่อยู่ข้างหลังเขาคำรามเสียงดังเฉินเสี่ยวหมิงเหยียบลงบนพื้นพื้นสั่นสะเทือนเล็กน้อยรัศมีสีแดงวาบออกไปและวงแหวนวิญญาณดวงที่3รอบตัวก็ส่องแสงพร่างพราว การต่อสู้กับลิงไททันยักษ์ราชาแห่งป่าเฉินเสี่ยวหมิงไม่สามารถปกป้องทุกคนได้ ความสามารถวิญญาณที่3การผูกมัดกิ่งก้านหนาพุ่งออกมาจากเท้าของเฉินเสี่ยวหมิงไปยังฝูงวานอนยักษ์ไททันแอลมันก็พุ่งอย่างดุเดือดกิ่งไม้พุ่งตรงไปที่แขนขาของลิงยักษ์ไททันและความเร็วก็ว่องไวเช่นเดียวกับงูสีฟ้า ทั้งสามไดมูไบและคนอื่นๆได้พบกับเชนเซี่ยวมิ่งและไม่ลังเลที่จะกอดคนที่เขารักโดยตรงและถอยกลับไป สักพักเจ้าอ้วนก็ถอยออกมาสองคนคือหนิงหรงหรงและออสการ์ การต่อสู้ระดับโต้วอหลัวพวกเขาอยู่ในปัญหาแต่ไม่มีใครโง่ขนาดนั้น คำรามเมื่อเห็นว่าลิตเติ้ล WU ถูกพาตัวไปมีแววดุร้ายในสายตาของไททันไจแอนท์เอฟโดยเฉพาะอย่างยิ่งความแข็งแกร่งของระดับเชนเซี่ยวมิ่งไทเติ้ลดูลูโอซึ่งสามารถมองเห็นตัวตนของลิตเติ้ล WU ได้อย่างเต็มที่ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ไททันไจแอนท์เอฟจะไม่สูญเสียความสงบเหมือนเมื่อก่อนด้วยร่างกายราวกับว่าพลังวิญญาณของมหาสมุทรผันผวนอย่างรุนแรง ด้วยเสียงคำรามด้วยความตกใจคลื่นอากาศสีดำพุ่งออกมาจากลิงไททันยักษ์และคลื่นอากาศสีดำพุ่งตรงไปที่ไดมูไบและตัวอื่นๆในเวลาเดียวกันกิ่งก้านของผูกมัดบนลิงยักษ์ไททันก็พังทลายลงอย่างแน่นหนาในขณะนี้ ลิงยักษ์ไททันต่อสู้กับขาของเขาร่างกายของเขาเอียงลงเล็กน้อยแขนของเขาตบพื้นดึงไปทางด้านหน้าและด้านหลังการประหยัดพลังวิญญาณใบหน้าที่ดุร้ายปากที่เปื้อนเลือดเปิดกว้างเหมือนชามสังเวยคำรามอย่างต่อเนื่อง ฮึ่มอัญญประกาศคู่ตะโกนอย่างเย็นชาคลื่นพลังวิญญาณเล็ดลอดออกมาจากเฉินเสี่ยวหมิงภายในร่างกายทักทายคลื่นสีดำที่มาจากผลกระทบโดยตรง ไททันเอฟมาพอดีเลยเขาบังเอิญมองไปที่พลังที่น่าเกรงขามของสปิริตบีส100,000 ปีซึ่งแข็งแกร่งกว่าขีดจำกัดของดูลูโอที่มีบรรดาศักดิ์ บูมบูมบูมด้วยเสียงระเบิดวานอนยักษ์ไททันถูกล้อมรอบด้วยกระแสลมสีดำแขนอันทรงพลังคู่หนึ่งดึงอย่างต่อเนื่องพลังวิญญาณของทั้งร่างระเบิดออกและขาที่พันรอบด้วยกิ่งไม้ยังคงดิ้นรนต่อไป ภายใต้การต่อสู้ของลิงยักษ์ไททันพื้นยังคงแตกและขาของเขาจมลงเล็กน้อย เฉินเสี่ยวหมิงชำเลืองมองไปที่มันและกิ่งก้านของมัดที่ขาของเขาหักไปมากและส่วนที่เหลือคาดว่าคงอยู่ได้ไม่นาน ปังเป็นอีกครั้งที่มีเสียงดังและขาซ้ายของบินดิ้งก็หักเป็นอิสระไททันไจแอนท์เอฟตกใจและจากนั้นขาซ้ายที่ถูกดันออกไปกระแทกกับพื้นด้านหลังเขา คำรามด้วยความช่วยเหลือของขาซ้ายเขาหลุดพ้นจากการพันธนาการของกิ่งไม้โดยสมบูรณ์โดยไม่หยุดร่างกายพุ่งเข้าหาเฉินเสี่ยวหมิงโดยแรงผลักดันและร่างกายก็กระโดดขึ้นไปในอากาศหมัดสองหมัดที่ใหญ่กว่าค้อนหลายสิบเท่าฟาดใส่หัวของเฉินเสี่ยวหมิง ด้วยพลังและความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวการเคลื่อนไหวเพียงครั้งเดียวของไททันไจแอนท์เอฟภูเขาที่กดด้านบนและก่อนที่มันจะตกลงมาอากาศระหว่างคนทั้งสองก็ตกลงมาทันทีและแรงกดดันมหาศาลก็ปกคลุมเฉินเสี่ยวหมิง เฉินเสี่ยวหมิงเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยและเผชิญหน้ากับร่างยักษ์ของไททันไจแอนท์เอฟซึ่งเป็นลำแสงวงแหวนวิญญาณตัวที่สองที่ไม่เคยถูกใช้งานใต้เท้าของเขาวงแหวนวิญญาณปีสองสีแดงสั่นไหวและไหลลงสู่พื้นเห็นแสงสีแดงในพริบตากิ่งก้านเรียวยาวลงมาใต้พื้นดินห่อหุ้มเฉินเสี่ยวหมิงไว้ ความสามารถวิญญาณลำดับที่สองเงาต้นไม้เสียงพูดแผ่วเบาดังมาจากกิ่งก้านที่แน่นหนาของบรรจุภัณฑ์จากนั้นการโจมตีของไททันไจแอนท์เอฟก็เข้ามาใกล้ บูมหมัดคู่ทุบไปที่ร่างมหึมาและพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่มีอยู่ในกำปั้นคู่ที่ผสมกับพลังวิญญาณก็ระเบิดออกและกิ่งก้านของบรรจุภัณฑ์ที่ก่อตัวขึ้นก็ถูกทุบโดยตรงเป็นเนื้อชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยหมัดเดียว พื้นดินแตกระแหงรอยแตกที่ไม่มีก้นบึ้งปรากฏขึ้นและกระจายไปรอบๆ100 เมตรจากนั้นพื้นดินทั้งหมดก็พังทลายลงและพลังวิญญาณอันน่าสะพรึงกลัวก็พุ่งเข้าหารอบด้านก่อตัวเป็นกระแสลมสีดำที่แข็งแกร่งกว่าเดิมมาก ควันเต็มไปหมดและสถานที่ที่เฉินเสี่ยวหมิงเคยยืนอยู่ก่อนหน้านี้ก็ถูกทุบเป็นหลุมขนาดใหญ่ การโจมตีสำเร็จแต่ลิงยักษ์ไททันไม่ผ่อนคลายเลยแต่ดวงตาขนาดเท่าตะเกียงคู่หนึ่งจ้องมองไปรอบๆอย่างต่อเนื่องราวกับกำลังมองหาบางสิ่ง ทั้งสามและไดมูไบและคนอื่นๆที่หนีจากกังฟูครั้งก่อนรู้สึกถึงการมาที่น่าสะพรึงกลัวพวกเขาทั้งหมดถูกต่อต้านโดยต้นไม้สูงแต่โชคดีที่พวกเขาวิ่งเร็วพอความผันผวนที่แพร่กระจายที่นี่มีขนาดเล็กลงมากไม่เลยนำมาซึ่งอันตรายมาก หลังจากกินออสการ์2-3 รากเพื่อฟื้นฟูไส้กรอกก็ยังดีหรือไม่ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาจารย์เฉินเป็นคู่ต่อสู้ของไททันไททันเอฟหรือเปล่า ฉันไม่รู้จักความแข็งแกร่งของเฉินเสี่ยวหมิงเป็นอย่างดีออสการ์ส่งทางสวัสดไปที่ทางสามจากนั้นเขาก็กังวลเล็กน้อย ผ่อนคลายแม้ว่าคุณจะไม่พ่ายแพ้โดยไม่มีภาระของเราด้วยความแข็งแกร่งของอาจารย์เฉินฉายาดูลูโอคุณยังคงวิ่งหนีได้หากต้องการวิ่ง ผลที่ตามมาพวกเขาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยทั้งสามรู้สึกถึงความแข็งแกร่งของโรงไฟฟ้าอีกครั้งหลังจากกินไส้กรอกของออสการ์เขาก็นึกถึงคำพูดของเฉินเสี่ยวหมิง โลกนี้เป็นโลกแห่งโรงไฟฟ้าอย่างแท้จริงในขณะเดียวกันสนามรบ ไททันเอฟยังคงตามมาหามันอยู่รู้สึกไม่ถูกต้องที่เขาต่อยหมัดในตอนนี้แทนที่จะตีพายตามปกติมันเหมือนกับการหักไม้ แต่เพื่อแต่มีเสียงเบาดังขึ้นเฉินเสี่ยวหมิงเดินไปไม่ไกลโดยไม่มีความเสียหายใดๆเว้นแต่ว่ามีฝุ่นเกาะตามร่างกายเล็กน้อยและเขาก็ไม่ได้ทำลายมุมเสื้อผ้าด้วยซ้ำพี่ใหญ่คุณตามมาหาฉันอยู่หรือเปล่ามองไปที่กันและกันพร้อมกับหัวเราะเบาๆความสามารถวิญญาณที่สองของคุณเงาต้นไม้เป็นเหมือนเงาคุณสามารถทิ้งเงาลวงตาไว้ในที่ของคุณและร่างกายต้นกำเนิดจะปรากฏในที่อื่น เหมือนที่เฉินเสี่ยวหมิงเคยดูอนิเมะภาคแรกมีสิ่งที่เรียกว่าอวตาร มีความแตกต่างเพียงอย่างเดียวนั่นคือเฉินเสี่ยวหมิงรอบๆจะต้องมีต้นไม้ ดวงตากลมโตของแลนเทิร์นมองไปที่เฉินเสี่ยวหมิงที่ปรากฏขึ้นอีกครั้งไททันไจแอนท์เอฟไม่แปลกใจมากนัก มีนัยยะของความน่ากลัวในดวงตาของเขาและใบหน้าที่มืดมนของเขาก็ยิ่งมืดมนและน่ากลัวมากขึ้น เมื่อมองไปที่ฉากดังกล่าวเฉินเสี่ยวหมิงก็ได้ปรับจูนพลังวิญญาณภายในร่างกายอย่างละเอียดและค่อยๆกลายเป็นเรื่องจริงจัง เฮวานอนยักษ์ไททันก้าวด้วยเท้าทั้งสองข้างอย่างแรงร่างของเขากระเด็นออกไปราวกับลูกกระสุนปืนใหญ่และทันใดนั้นก็พุ่งเข้าหาเฉินเสี่ยวหมิงพร้อมกับคำรามในปากของเขากระแสลมที่น่าสะพรึงกลัวก็พัดออกมาแอร์ละลมก็ส่งเสียงร้อง คำรามการไหลของอากาศสีดำยังคงกระทบไททันยักษ์เอพุ่งขึ้นไปในอากาศและสายตาที่ดุร้ายของเขาก็ถูกเปิดโปงแรงกดดันที่ไม่ได้รับบาดเจ็บของเชนเซี่ยวมิ่งทำให้เขาได้รับแรงกดดันอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งแหวนวิญญาณ100,000 ปีที่มีแสงวาบ9วงซึ่งแต่ละวงเป็นแหวนวิญญาณมันเป็นอาฆาตเลือด รัศมีสีดำว่าผ่านตัวเขาจากนั้นเฉินเสี่ยวหมิงที่อยู่อีกด้านหนึ่งก็รู้สึกเพียงร่างกายที่หนักอึ้งราวกับว่าเขาถูกผสมด้วยตะกั่ว โดเมนควบคุมแรงโน้มถ่วงเฉินเสี่ยวหมิงขมวดคิ้วดูเหมือนว่าวานอนยักษ์ไททันจะจริงจังต่อหน้าเขาและแม้แต่โดเมนของเขาเองก็ยังถูกใช้ซึ่งเป็นไม้เด็ดของมัน โดเมนควบคุมแรงโน้มถ่วงของไททันไจแอนท์เอสามารถควบคุมการเปลี่ยนแปลงของแรงโน้มถ่วงได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องเพิ่มขึ้นแต่อาจลดลงอย่างรวดเร็วด้วย ในขณะนี้ผลกระทบต่อเฉินเสี่ยวหมิงคือ Gravity Enhancement จะเพิ่มแรงโน้มถ่วงเป็น10 เท่าในทันที ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มมืดมนมีแรงกดดันในอากาศล็อกพื้นที่รอบตัวเฉินเสี่ยวหมิงอย่างแน่นหนา เหยียบร่างของเขาพุ่งขึ้นไปในอากาศและกำปั้นขนาดใหญ่ของไททันไจแอนท์เอก็โบกสะบัดออกไปธาตุดินทั้งหมดในอากาศโดยรอบถูกควบแน่นในกำปั้นนี้และมีลำแสงแสงว่าขึ้นเหนือกำปั้น พลังที่น่าเกรงขามของหมัดเดียวนั้นทรงพลังยิ่งกว่าเดิม ดวงตาคริสตัลสีเหลืองขนาดใหญ่ของไททันไจแอนท์เอแสดงความสุขในการออกอุบายหมัดที่น่าสะพรึงกลัวในอากาศพร้อมเสียงกระแทกที่รุนแรง เขาลิงยักษ์ไททันราชาแห่งป่ากำลังจะเริ่มเสแสร้ง เฉินเสี่ยวหมิงซึ่งไม่ได้เคลื่อนไหวยกศีรษะขึ้นอย่างเฉยเมยมองลงไปที่ห่อหุ้มสวรรค์และแววตาของเขาเป็นประกาย เล่นพอแล้วควรจะจริงจังได้แล้วเสียงของคำพูดที่ไม่แยแสดังขึ้นและการแสดงความรังเกียจปรากฏขึ้นในดวงตาของไททันไจแอนท์เอฟตอนนี้พวกเขาทั้งหมดอยู่ภายใต้หมัดวิญญาณและพวกเขายังคงทำหน้าที่อยู่ที่นี่และคุณจะกลายเป็นหลานชายหลังจากนั้นไม่นาน ดิงด้วยเสียงที่ชัดเจนฉันเห็นวงแหวนวิญญาณดวงที่9ของเฉินเสี่ยวหมิงกระพริบรัศมีของแสงสีแดงพลังวิญญาณอันงดงามพุ่งสูงขึ้นพื้นดินยุบตัวลงและกิ่งก้านหนานับไม่ถ้วนงอกออกมาเติบโตอย่างบ้าคลั่งต้นวิญญาณอาโอกิอยู่เหนือเฉินเสี่ยวหมิงมือขวาเปล่งแสงจางๆวงแหวนวิญญาณที่9รวมเข้ากับต้นอาโอกิวิญญาณและฉันเห็นมะม่วงสีแดงผลิออกมาและตรงไปที่กิ่งที่บ้าคลั่ง ในชั่วพริบตาลำแสงส่องประกายบนกิ่งไม้จำนวนนับไม่ถ้วนลวดลายต้นไม้ธรรมดาดั้งเดิมตอนนี้กลายเป็นรูปแบบสีแดง กิ่งก้านหนาเหมือนโซ่เหล็กซิ่วฮู้ฮู้ฮู้กิ่งหนึ่งพุ่งเข้าหาลิงยักษ์ไททันและกิ่งก้านที่แข็งแรงที่สุดสี่กิ่งพุ่งเข้าหาแขนขาทั้งสี่ของลิงยักษ์ไททัน วานอนยักษ์ไททันที่อยู่กลางอากาศมองไปที่เฉินเสี่ยวหมิงและใช้แหวนวิญญาณที่9สายตาของเขาจับจ้องอยู่แต่ในขณะที่การโจมตีมาถึงเขาได้ตอบสนองแล้วคำรามในปากของเขาและคลื่นอากาศสีดำที่รุนแรงก็ตกใจออกไปในขณะที่โดเมนควบคุมแรงโน้มถ่วงเปิดตัวควบแน่นบนกิ่งไม้ที่หนาที่สุดทั้งสี่กิ่ง กระแสลมของแบล็กปะทะกับกิ่งไม้ที่รุมแต่มันทำให้กิ่งไม้ช้าลงและกลับสู่ปกติทันที กิ่งทั้งสี่ที่วิ่งไปที่แขนขาของไททันไจแอนท์เอฟนั้นเป็นเพราะเขตควบคุมแรงโน้มถ่วงการโจมตีจึงช้าลงและความเร็วก็ลดลงอย่างกระทันหัน ไททันเอฟยักษ์เห็นว่าโดเมนมีผลและดวงตาก็เต็มไปด้วยความสุขและกำปั้นที่ตกลงมาก็เร่งขึ้นเล็กน้อย ไปกับสะบัดเบาๆลำแสงของต้นไม้วิญญาณอาโอกิแผ่กระจายออกไปและลำแสงสีแดงก็บินออกมาผสมกับแสงสีเงินอ่อนนี้ในแสงสีแดงแบ่งออกเป็นสีในกลางอากาศและรวมเข้ากับกิ่งหนาสี่กิ่งในทันที วินาทีต่อมาที่ด้านบนของกิ่งไม้ทั้งสี่ที่ถูกปิดกั้นแสงสีเงินจางๆแอร์วบวาบแต่มันว่าขึ้นทันทีและปรากฏตรงหน้าลิงยักษ์ไททัน กิ่งไม้ดูเหมือนจะข้ามอวกาศในขณะนั้นทะลุการควบคุมของโดเมนแรงโน้มถ่วงและไททันเอฟที่จับไม่ได้ก็ต้องประหลาดใจ กำปั้นในมือของเขาต้องการที่จะเหวี่ยงแต่กิ่งไม้ถูกมัดแล้วและอีก3กิ่งที่เหลือก็มัดขาและมือซ้ายของไททันไจแอนท์เอฟ บูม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 เสียงดังสี่ครั้งดึงกิ่งไม้ออกจากมัดอย่างรวดเร็วและแยกแขนขาของลิงไททันยักษ์ทั้งสี่ออกโดยไม่ให้มันมีโอกาสใช้กำลังทิ้งกิ่งที่บางกว่าไว้เพื่อฉวยโอกาสควบคุมแล้วไปทางเอวศีรษะและที่อื่นๆแม้แต่กิ่งก้านที่บางเล็กน้อยก็มีรัศมีถึง2 เมตรในชั่วพริบตาไททันไจแอนท์เอฟถูกมัดขึ้นไปในอากาศอย่างอันตรายท่อนซุงขนาดใหญ่ถูกยกขึ้นจากพื้นอย่างช้าๆจากนั้นกิ่งก้านก็แน่นมันเชื่อมโยงกับบันทึก ความสามารถวิญญาณที่9ไม่ใช่แค่การป้องกันทรีเวิลลงมาในฐานะความสามารถวิญญาณที่9ของเชนเซียวมิ่งยังคงเป็นแหวนวิญญาณ100,000 ปีพลังที่น่าเกรงขามเป็นสิ่งที่ดีโดยธรรมชาติ การป้องกันสามารถสกัดกั้นสกายแฮมเมอร์ที่ชัดเจนจากทางเฮานายโดยในรีเทิร์นทูวันในการโจมตีจะมีผลในการดักจับศัตรู เมื่อมองดูช่วงเวลาที่ถูกมัดด้วยดอกไม้5ดอกเขายังคงคำรามแต่เขาไม่สามารถกำจัดลิงไททันยักษ์ได้เลยเฉินเสี่ยวหมิงอดไม่ได้ที่จะเกี่ยวหัว อย่าแกล้งทำเป็นจำใจต้องแซงทำเป็นว่าตอนนี้มีหน้า อนิจจาแซงทำเป็นงานด้านเทคนิคอย่าแซงทำเป็นตาบอดโดยปราศจากความแข็งแกร่งนั้น ท่อนซุงโผล่ขึ้นมาจากวงแหวนวิญญาณใต้เท้าของเฉินเสี่ยวหมิงจากนั้นดึงขึ้นอย่างต่อเนื่องและมาถึงด้านหน้าของวานอนยักษ์ไททัน คำรามเฉินเสี่ยวหมิงคำรามกระแสลมที่น่าสะพรึงกลัวสู่จมูกใบหน้าดำเหมือนถ่านหินดำน่ากลัวร่างกายสั่นเทามือขวาลูบขมับของเขา ด้านบนเล็กน้อยมือขวาโบกสะบัดกิ่งไม้จำนวนนับไม่ถ้วนขยายออกปิดปากของไททันไจแอนท์เอฟที่ต้องการจะกัดอีกครั้ง สูดหายใจเข้าลึกๆฟังเสียงคำใบ้ของระบบที่ดังมาจากหูของฉันหายใจช้าลงคราวนี้มองไปที่ไททันไจแอนท์เอฟ หลังถูกปิดในขณะนี้และทำได้เพียงจ้องมองเขาด้วยดวงตาสีเหลืองขนาดใหญ่ของเขานอกจากความโกรธและไม่เต็มใจแล้วเขาไม่มีอารมณ์อื่นใดอีก หลังจากมองหาดวงตาทั้งสองแล้วเฉินเสี่ยวหมิงกอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวมันคือสิ่งเดียวกันนอกจากนี้ยังเป็นสัตว์วิญญาณ100,000 ปีเฉินเสี่ยวหมิงคิดว่าเขาเป็นมิตรแค่ไหนเมื่อยังเป็นสัตว์วิญญาณยกเว้นโดยบังเอิญและพวกที่เข้ามาเพื่อต้องการฆ่าตัวตาย Spirit Master มีการสนทนาจากนั้นส่งตัวให้พวกเขาเขาเป็น spirit beast ที่รักความสงบ ทำไมคุณมาอยู่ที่นี่ไททันเอโกรธจังก๊าซนิวเคลียร์ทำเงินแรงกระตุ้นคือปีศาจหากคุณไม่ระวังคุณจะถูกปรับระดับ เมื่อมองไปที่ลิงไททันยักษ์ที่ดิ้นรนอยู่ข้างหลังเขาตลอดเวลาเฉินเสี่ยวหมิงอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วก่อนทะเลาะกันแกล้งถูกบังคับทีนี้คำถามมาจากไอ้ตัวโตนี่ต้องทำยังไง ค่ะดูเหมือนว่าฉันจะไม่ขาดแหวนวิญญาณเพียงเพื่อให้ได้กระดูกวิญญาณ100,000 ปี ฉันคิดว่าฉันเป็นสัตว์วิญญาณที่เปลี่ยนรูปร่างและร่างกายของฉันก็เย็นลงอย่างช่วยไม่ได้ดังนั้นลืมมันซะ Spirit Bone ประมาณว่าเขาไม่ได้ล่วงละเมิด Bloodline Source ไปเถอะการต่อสู้วันนี้ไม่สนุกไว้โอกาสหน้าฉันจะไปหานายให้ลึกกว่านี้ หลังจากระดมกล้ามเนื้อของตัวเองเฉินเสี่ยวหมิงไม่ได้มีเจตนาฆ่าฮั่นตัวใหญ่นี้มากนักภาพเงาหันกลับมามองลิงไททันยักษ์ที่ยังคงต้องการคำรามและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ ไม่ต้องกังวล Little WU ฉันจะไม่ทำร้ายเธอหลังจากพูดคุยด้วยนิ้วเท้าเล็กน้อยเงาก็ไปในทิศทางของทางสามและตัวอื่นๆกิ่งก้านที่มัดลิงยักษ์ไททันค่อยๆคลายออกลิงไททันยักษ์มีความสับสนลึกล้ำในดวงตาของเขาแต่แล้วเขาก็ได้ยินระยะทางคำพูดจากดวงตาของเฉินเสี่ยวหมิงอดไม่ได้ที่จะส่องแสง ไอ้ตัวโตจำไว้ถ้าเจ้าอยากแปลงร่างมาหาข้าข้าจะปกปิดเจ้า สตาร์โดเกรทฟอเรสที่ไหนสักแห่ง ไดมูไบทั้งสามและคนอื่นๆรออย่างใจจดใจจ่อพวกเขาหนีมาที่นี่จนสุดทางและในที่สุดก็รอดพ้นจากระยะการต่อสู้ของเชนเซี่ยวมิ่งและไททันไจแอนท์เอฟแต่ระยะทางสงบนิ่งมาเป็นเวลานาน พวกเขาไม่เห็นเงาของเฉินเสี่ยวหมิง บอสไดครูเฉินจะไม่ถูกมองว่าเป็นขนมของไททันยักษ์เอฟเหรอ หลังจากที่คนอ้วนมาฮงจูนเอนตัวไปเขาก็ไม่เห็นอะไรนอกจากไฮแอนที่ไม่มีที่สิ้นสุดชื่อของราชาแห่งป่ายังคงดังกว่าชื่อต้าหลัว ไอ้อ้วนหุบปากอาจารย์เฉินวางสายไม่ง่ายเลย ไดมูไบกรีดร้องด้วยความไม่พอใจในดวงตาของเขา ในขณะนี้ไม่ใช่ตอนที่เขากำลังเล่นตลกเฉินเสี่ยวหมิงกำลังต่อสู้เพื่อช่วยพวกเขา ดังนั้นเขาจึงจัดการกับลิงไททันยักษ์ถ้าตายจริงก็สมควรได้รับการเคารพ หลังจากที่ไดมูไบจ้องมองมาที่เขามาฮงจูนรู้ว่าเขาพูดผิดและอดไม่ได้ที่จะยิ้มเยาะและหดหัวของเขา ฉันก็สนใจอาจารย์เฉินเหมือนกัน ทั้งสามไม่พูดอะไรดวงตาปีศาจสีม่วงหันไปหาเอ็กตรีมมองตัวเองและคนอื่นๆจากทิศทางการหลบหนีจ้องมองเป็นเวลานานแต่ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ซานน้อยเจ้าเห็นอะไรไหม ไดมูไบเอนตัวไปอย่างประหม่าและถามทางสามด้วยเสียงต่ำทางสามดึงดวงตาปีศาจสีม่วงออกแล้วหันกลับมามองที่ศีรษะเล็กน้อย สีหน้าของไดมูไบจางลง มู่ไปนี่อาจเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุด ไม่มีความผันผวนตามหลังเขาแสดงว่าไททันเอฟยักษ์ตามไม่ทันดังนั้นไม่ว่าอาจารย์เฉินจะเอาชนะเขาหรือเขาเอาชนะอาจารย์เฉินได้ ก็หมายความว่าอาจารย์เฉินควรจะปลอดภัยมิฉะนั้นไททันไจแอนท์เอฟน่าจะไล่ตามเราตอนนี้ เมื่อฟังการวิเคราะห์ของทั้งสามแล้วไดมูไบและออสการ์และคนอื่นๆต่างก็สดใสและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกโล่งใจเล็กน้อย ซิลหลังจากที่ทุกคนโล่งใจเงาก็ออกมาจากเฮยอันทั้งสามไดมูไบและคนอื่นๆรีบปกป้องและปิดกั้นต่อหน้าลิตเติ้ล WU และซูซูคิง อาจารย์เฉินทั้งสามเพอร์เพิลเดมอนไอเปิดตัวเห็นเงาของบุคคลที่มาตลอดทั้งคืน ปากของเขาอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา ไดมูไบและออสการ์และคนอื่นๆก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเช่นกัน และพวกเขาคิดว่าไททันไจแอนท์เอฟตามมา เหยียบภาพเงากระโดดเฉินเสี่ยวหมิงล้มลงต่อหน้าทั้งสามและคนอื่นๆมองไปที่ทั้งสามและคนอื่นๆพยักหน้ายิ้มเล็กน้อยรอเขาอยู่ที่นี่ ขอโทษนะฉันเล่นกับนายใหญ่ไปสักพักแล้วลืมเวลาไป พวกนายต้องรอมากกว่านี้ จำนวน ไดมูไบทั้งสามออสการ์และคนอื่นๆดูตกตะลึงคนตัวใหญ่กำลังพูดถึงไททันไจแอนท์เอฟหรือไม่ และฉันลืมเวลาเล่นกับไททันไจแอนท์เอฟมันร้ายแรงไหม ไดมูไบและออสการ์ฟัตตี้และคนอื่นๆมองหน้ากันและพวกเขาทั้งหมดเห็นสาระสำคัญและบังคับพวกเขา แล้วสองตัวนั้นล่ะเกิดอะไรขึ้นกับไททันไจแอนท์เอฟ WU ตัวน้อยที่อยู่เบื้องหลังทั้งสามยืนขึ้นและถามอย่างกังวลใจโดยไม่สนใจความแข็งแกร่งของเชนเซี่ยวมิ่งไทเทิลดูลูโอ แม้ว่าฉันไม่รู้ว่าทำไมลิตเติ้ล WU ถึงตื่นเต้นมากแต่ทุกคนก็มองไปที่เชนเซี่ยวมิ่งเพื่อรอการกลับมาของเขา เฉินเสี่ยวหมิงฉายแววที่เล่นเล็กน้อยในดวงตาของเขา มองไปที่ลิตเติ้ลวูคิดเล็กน้อยแล้วตอบด้วยรอยยิ้ม ถูกฆ่าตาย คำสองคำกระทบลิตเติ้ล WU เหมือนฟ้าร้องอูน้อยตัวแข็งไปครู่หนึ่งพร้อมกับน้ำตาที่ไหลรินและร่างกายกอดไม่ได้ที่จะตกอยู่ในอ้อมแขนของทั้งสอง อูน้อยเจ้าเป็นอะไรไป กอดลิตเติ้ล WU มีความสงสัยในใจของทั้งสามฉันมักจะรู้สึกว่าลิตเติ้ลวูแปลกไปเล็กน้อย แต่ในขณะนี้สิ่งที่กังวลที่สุดคือความปลอดภัยของลิตเติ้ลวู ไอสาวน้อยเล่นตลกกับคุณฉันคือดูลูโอไทเติ้ลที่มีแหวนวิญญาณฉันไม่ต้องการแหวนวิญญาณปล่อยเขาไปเถอะสบายใจได้ เมื่อมองไปที่ลิตเติ้ลวูที่เปราะบาง เฉินเสี่ยวหมิงกอดไม่ได้ที่จะงอศีรษะ ฉันทนไม่ได้กับเรื่องแบบนี้คุณอาจไม่รู้ว่าสองคนนี้มาช้าแต่พวกเขาตายกันหมด ลิตเติ้ล WU ได้ยินคำพูดของเชนเซี่ยวมิ่งและพบกับดวงตาที่จริงใจของเชนเซี่ยวมิ่งดูเหมือนว่าจะมีร่องรอยของความสงสารในดวงตาคู่นั้นทำให้ลิตเติ้ลวูตกตะลึงไปครู่หนึ่ง คนอื่นๆกังวลเกี่ยวกับลิงยักษ์ไททันในปากของเฉินเสี่ยวหมิง สัตว์วิญญาณอายุ100,000 ปี อาจารย์เฉินดูสิคุณไม่ต้องการมันคุณให้ฉันได้ไหม คนอ้วนมาฮงจูนลูบมืออย่างไม่ละอายใจและเอนกายลงข้างๆเชนเซี่ยวมิ่งดวงตาคู่หนึ่งฉายแววเฉลียวฉลาดสีเดียวกับเฟลนเดอร์เพื่อให้เข้ากับการแสดงออกของเขา มันดูยุ่งยากเล็กน้อย ให้ตายเถอะเจ้าอ้วนคุณบอกฉันทุกอย่างแล้วครูเฉินดูสิคุณจะให้ฉันด้วยไหม ออสการ์ซึ่งมีลักษณะล้อเล่นเช่นกันดุที่ด้านข้างของเฉินเสี่ยวหมิง ไปให้พ้นเดินออกไปไก่2ตัวระดับ22ตัวและฉันอยากจะฆ่าคุณเป็นเวลา30ปีแหวนวิญญาณฉันจะฆ่าคุณคุณจะดูดซับมันได้ไหม ฉันกลัวว่าคุณจะระเบิดและตาย ด้วยการโบกมือของเขาออสการ์2คนและแฟตตี้ผู้เล่นขุมทรัพย์ถูกส่งตัวไป สองคนจำจุดแข็งของพวกเขาในการเป็นจานในครั้งนี้ แน่นอนพวกเขาได้รับแหวนวิญญาณ100,000 ปีและพวกเขาไม่สามารถดูดซับมันได้ พวกเขาอดไม่ได้ที่จะยิ้ม อาจารย์เฉินนี่ไม่ใช่การจองก่อนจองก่อน ออสการ์ยิ้มแล้วค่อยๆถอยห่าง เฉินเสี่ยวหมิงมองไปที่ฝูงชนด้วยความโกรธและยังคงรู้สึกอยากโทรหาคนกลุ่มนี้ ข้าต้องการแหวนวิญญาณ100,000 ปีใช่ข้าไม่อยากบอกเจ้าขอข้าบอกเดี๋ยวนี้ เมื่อคุณมาถึง Spirit Emperor ฉันจะพาคุณไปยังสถานที่ซึ่งความเร็วในการฝึกฝนของคุณจะเพิ่มขึ้นอีกครั้งเป็นการส่วนตัว ในทำนองเดียวกันเมื่อคุณทะลวงผ่าน Spirit Sense อาจมีร่องรอยของแหวนวิญญาณ100,000 ปี จะรับได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับคุณ คุณไม่มีอะไรจะทำตอนนี้ปรับปรุงร่างกายและพลังจิตของคุณ มิฉะนั้นคุณจะไม่มีโอกาสเลย คำพูดของเฉินเสี่ยวหมิงทำให้ทุกคนตาสว่าง เมื่อนึกถึงแหวนวิญญาณอายุ100,000 ปีของเฉินเสี่ยวหมิงทุกคนอดไม่ได้ที่จะคิดว่าเขาไปถึงที่นั่น และหัวใจของเขาก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ เมื่อมองไปที่จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่จุดประกายโดยทุกคน เฉินเสี่ยวหมิงก็รู้สึกดีเช่นกัน มันเป็นแรงจูงใจที่ซ่อนเร้นสำหรับสิ่งที่เขาพูดในปากของเขา มันเป็นธรรมชาติของเกาะเทพสมุทร ทำไมไดมูไบและ Spirit Emperor คนอื่นๆถึงควรรับพวกเขาอีกครั้ง ครั้งหนึ่งพวกเขามีกำลังเพียงพอสองที่จะตามมาเพื่อคำนึงถึงความปลอดภัยของตนเอง เพื่อจำกัดความแข็งแกร่งของไทเติ้ลดูลูโอคนส่วนใหญ่ไม่ใช่คู่ต่อสู้โดยธรรมชาติ แต่โลกนี้มีเทพเจ้าระยะทาง EXP ของเชนเซี่ยวมิ่งไปสู่การพัฒนาระดับ 100 ได้กลายเป็นเทพเจ้าและยังมีช่วงเวลาหนึ่งรวมถึงกลุ่มสายเลือด แหล่งข่าวในใจของฉันยังไม่ตระหนัก เฉินเสี่ยวหมิงคงไม่เป็นไรที่จะไปที่เซินตี้เพื่อหาเรื่องไม่สบายใจ ฉันชำเลืองไปที่เชเร็กเซเว่นเดวิลที่อยู่ข้างหน้าฉัน คนเหล่านี้จะกลายเป็นพระเจ้าในอนาคต ฉันไม่รู้จริงไม่รู้จริงพระเจ้าเครื่องบินลำนี้ช่างขมขื่น แต่ละคนและทุกคนเพื่อค้นหาผู้สืบทอดในเชิงบวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสามไปที่เครื่องบินซี่บีเพื่อค้นหาสัปดาห์มนุษย์ขยะขนาดใหญ่เพื่อแย่งชิงตำแหน่งพระเจ้าของเขา จากนี้จะเห็นได้ว่าการเป็นพระเจ้านั้นไม่ดีและยากมาก ท้องฟ้าที่เยือกเย็นและประดับด้วยดวงดาวพร่างพรูอยู่ในใจของเฉินเสี่ยวหมิง ไม่ใช่ความปรารถนาของฉันที่จะเป็นพระเจ้า แต่ฉันหวังว่าชีวิตนี้จะไม่มีวันหยุด เมื่อกระแสน้ำขึ้นและลงเรนจุนไป ให้เวลาคุณในนาทีสุดท้ายและบอกลาเขา คำพูดที่ไม่แยแสของเชนเซี่ยวมิ่งสะท้อนออกมาและลิตเติ้ล WU ก็เดินไปหาทางสามที่ถูกมัดด้วยความรักและมือหยกก็สัมผัสใบหน้าของทางสามเธออารมณ์เสียจริงๆแต่เธอไม่มีโอกาส ร่างกายเอนพิงร่างของทั้งสามเล็กน้อยรู้สึกถึงความอบอุ่นของสิ่งหลัง จิตใจของลิตเติ้ลวูยังคงฉายแววของทั้งสามทุกชนิดตั้งแต่การพบกันครั้งแรกไปจนถึงคนรู้จักสองคนที่จำได้ว่าเป็นพี่น้องและจากนั้นถึงสองคนคุ้นเคยอยู่ด้วยกันมา6 ปี รักดอว่าพวกเขามีประสบการณ์มากมายโดยไม่รู้ตัว ยิ่งพวกเขามีประสบการณ์มากเท่าไหร่ลิตเติ้ลวูก็ยิ่งลังเลมากขึ้นเท่านั้น พี่ชายคุณต้องดีอย่าคิดถึงฉัน ความคิดถึงที่ฝังลึกกลายเป็นน้ำตา และความรักที่ลึกซึ้งกลายเป็นประโยค Don't miss me ความแข็งแกร่งของเฉินเสี่ยวหมิงน่ากลัวเกินไป เธอไม่ต้องการให้ทั้งสามเสี่ยงเพื่อช่วยเธอแก้แค้นทุกสิ่งทำให้เธอจากไปเหมือนฝุ่น พี่ชายจงมีชีวิตอยู่และมีชีวิตอยู่ ดวงตาของทั้งสามเปียกโชกไปด้วยน้ำตาและในขณะนี้เขาเข้าใจถึงความสำคัญของลิตเติ้ล WU ในหัวใจของเขา ความรู้สึกที่ดูเหมือนจะหายไปทำให้เขาใจสลาย WU ตัวน้อยมองอย่างลึกซึ้งอีกครั้งและด้วยซูลิปตัวน้อยหันกลับมาและจากไปโดยไม่เต็มใจไม่กล้าที่จะมองย้อนกลับไป เธอกลัวว่าเธอจะหันกลับมามองและจะไม่เต็มใจที่จะจากไปซึ่งจะทำร้ายเขา ไปเถอะให้ฉันไปด้วย ด้วยรอยยิ้มเล็กน้อยเฉินเสี่ยวหมิงคิดว่าตอนนี้เขาเป็นคนเลวด้วยการแสดงออกของคนสองคนและคำพูด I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  สองครั้งทำเองได้ 30%ของเทพถังจะรบกวนไหม หลังจากคิดถึง EXP ของฉันแล้วเฉินเสี่ยวหมิงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ดูเหมือนว่าฉันจะกลายเป็นพระเจ้าได้เร็วกว่าทางสามโดยไม่กลัว ด้วยท่าทีที่จริงจังเฉินเสี่ยวหมิงพาลิตเติ้ลวูไปที่ป่าไม่ไกล หลังจากนั้นไม่นานเงาของคนสองคนก็หายไปในสายตาของทั้งสามและคนอื่นๆ ไม่ไม่ลิตเติ้ลวูเธอยังคงตะโกนอยู่ในปากแต่เธอถูกกิ่งไม้ขวางไว้แต่เธอก็ไม่สามารถตะโกนได้ทั้งสามรู้สึกได้ถึงความจริงใจในหัวใจของเธออีกครั้ง ซานน้อยใจเย็นๆฉันไม่คิดว่าอาจารย์เฉินจะทำอะไรกับลิตเติ้ลวูและอื่นๆ เมื่อไดมูไบและคนอื่นๆอยู่ในความสับสนอลหม่านออสการ์ที่อยู่ข้างหลังเขากระพริบตาและนึกถึงบางสิ่ง ด้วยความแข็งแกร่งของอาจารย์เฉินหากคุณต้องการทำอะไรบางอย่างกับลิตเติ้ลวูสตาโดเกรทฟอเรสสามารถทำได้เราไม่สามารถหยุดมันได้เลยไม่จำเป็นต้องกลับมาแล้วกลับมาอีก ทางสามแฟนของทางการบวกกับความคิดที่วุ่นวายของลิตเติ้ล WU แต่ออสการ์ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ ความแข็งแกร่งของหลังดีกว่าในป่าใหญ่สตาโดไม่ใช่หรือเมื่อถึงเวลาคุณสามารถฆ่าพวกมันทั้งหมดแล้วผลักมันไปที่ไททันไจแอนท์เอคุณไม่จำเป็นต้องใช้เวลามากเพื่อนำมันกลับมา การวิเคราะห์ของออสการ์ทำให้ดวงตาของทางสามสว่างขึ้นในตอนนี้เขาเหมือนกำลังคว้าฟางเส้นสุดท้าย ทางสามซึ่งไอคิวฟื้นตัวอีกครั้งเริ่มวิเคราะห์และทุกอย่างไม่มีเหตุผล เมื่อเวลาผ่านไปกิ่งไม้ที่พันรอบทุกคนก็ค่อยๆคลายออก ทางสามรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เงากระโดดและเดินตรงไปยังทิศทางที่เฉินเสี่ยวหมิงจากไป ไป ไดมูไบและออสการ์และคนอื่นๆชำเลืองมองกันและกันจากนั้นกัดฟันพุ่งตรงไปเพื่อไล่ตามให้ทันชเรกเซเว่นเดวิลไม่ใช่คนโลภและความตายอย่างแน่นอน และในป่าอีกด้านหนึ่ง เฉินเสี่ยวหมิงพาลิตเติ้ลงูไปยังสถานที่เงียบสงบ เฉินเสี่ยวหมิงมองดูสภาพแวดล้อมโดยรอบด้วยความสนใจ เป็นคืนที่มืดมิดและมีลมแรงถึงเวลาพระจันทร์เต็มดวง ไอไอไอผิดแล้วมันเป็นคืนที่มืดและมีลมแรงใช่ใช่อะไรจะพระจันทร์เต็มดวงไม่เขาเฉินเสี่ยวหมิงไม่ใช่คนแบบนั้น คุณรู้ไหมว่าผมพาคุณมาที่นี่ทำไม ปรับทัศนคติของเขาให้ตรงชายหญิงคู่นี้อยู่ด้วยกันตามลำพังในป่า เฉินเสี่ยวหมิงอาศัยความซื่อสัตย์อันสูงส่งของเขา ดวงตาของลิตเติ้ล WU พยักหน้าและตอนนี้เธอก็รู้จุดจบของเธอแล้ว จำนวนหอวู้น้อยไม่พูดเฉินเสี่ยวหมิงตัวแข็งไม่พูดเขาควรจะพูดอะไรต่อไปมันแซงทำเป็นร่วมมือไม่ได้ ไอการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของสปิริตบีส100,000 ปีฉันไม่ได้คิดถึงมันจริงๆนอกจากฉันแล้วยังมีตัวเลือกของสปิริตบีสลิตเติ้ลวูยังคงพยักหน้ายอมรับชะตากรรมของเขา จากนั้นฟ้าร้องก็แอวเข้ามาในความคิด ทันใดนั้นก็เงยหน้าขึ้นและดวงตาของเขาก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้ง ทันทีที่เขาเงยหน้าขึ้นเขาก็พบกับรอยยิ้มของเฉินเสี่ยวหมิงที่สมควรได้รับ เป็นยังไงบ้างเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ไหม หัวใจของลิตเติ้ล WU ในตอนนี้เหมือนรถไฟเหาะและมาถึงหุบเขาที่ต่ำที่สุด แต่ตอนนี้มันบินออกจากหุบเขาอีกครั้ง ชีวิตมีขึ้นมีลงเร็วเกินไปลิตเติ้ล WU ไม่มีการเตรียมตัวเลยและพร้อมเข้าอยู่อย่างสมบูรณ์เป็นเวลานานเขากลับมามีสติสัมปชัญญะมองไปที่เฉินเสี่ยวหมิงด้วยความประหลาดใจ คุณด้วย เมื่อมองไปที่รูปลักษณ์ของลิตเติ้ล WU เฉินเสี่ยวหมิงยังคงพอใจมากสิ่งที่เขาต้องการคือเอฟเฟกต์นี้ แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร ใช่ในตอนแรกฉันจะเห็นตัวตนของคุณฉันแค่จะคุยกับคุณแต่ดูเหมือนคุณจะมีซานน้อยคุณสองคน TSTS คลิกลิ้นเฉินเสี่ยวหมิงดูเหมือนภาพยนตร์ มองไปที่ลิตเติ้ลวูใบหน้าของเขาแดงก่ำและก้มหน้าลง คิดถึงการแสดงครั้งก่อนของเขาฉันหวังว่าฉันจะสามารถหาตะเข็บพื้นเพื่อลุกขึ้นได้ อย่างไรก็ตามได้รับการพิสูจน์แล้วว่าซานน้อยมีคุณสมบัติคู่ควรกับคุณจริงๆยายโง่ถนอมมันไว้ คำพูดของเฉินเสี่ยวหมิงเปลี่ยนไป แต่เขายิ้มเบาๆมองไปที่ภาพเงาแอร์วับๆที่อยู่ไม่ไกล มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย เวลาพับมันต้องใช้เวลามากอย่ารอจนกว่าดอกไม้จะหมด คำพูดนั้นหายไปภาพเงาของเฉินเสี่ยวหมิงก็สว่างวาบ และเขาก็มุ่งหน้าไปยังภาพเงานั้นแล้ว ไป ไดมูไปตะโกนเบาๆและคนอื่นๆที่ตามหลังทั้งสามเพียงรู้สึกถึงคลื่นพลังวิญญาณที่ห่อหุ้มตัวเอง จากนั้นก็บินไปอย่างไร้การควบคุมไปทางโรงเรียนชเรกที่อยู่ข้างหลังเขา ไดมูไบและคนอื่นๆดูตกใจแต่เมื่อเห็นผู้คนกำลังมาพวกเขาก็เงียบ อาจารย์เฉินลิตเติ้ลวูเธอ ตามที่หัวหน้าไดมูไบถามซูซูคิงและคนอื่นๆก็ต้องมองที่เชนเซี่ยวมิง อูน้อยสบายดีมีเรื่องจะคุยกับเธอตอนนี้คุณไม่คิดว่าทางสามและลิตเติ้ล WU2 จะอยู่คนเดียวเหรอ ให้ไดมูไบและคนอื่นๆดู คุณรู้ เฉินเสี่ยวหมิงไม่พูด การได้ยินลิตเติ้ล WU ไม่เป็นไรไดมูไบ ออสการ์และฟัตตี้เกือบจะเข้าใจความหมายของดวงตาของเชนเซี่ยวมิงในทันที ออสการ์ยิ้มอย่างมีเลศนัยมากขึ้น และเขาก็ทักทายเขาอย่างรวดเร็ว ใช่ใช่ครูเฉินพูดถูกควรปล่อยให้พวกเขาอยู่ตามลำพังและเราจะไม่เดือดร้อน ชายและหญิงอยู่ด้วยกันตามลำพังในคืนที่มืดมิดแอร์และลมแรง TSTSTS ออสการ์สามารถเติมเต็มส่วนที่เหลือของภาพโดยอัตโนมัติ และไดมูไบและฟัตตี้สองก็หัวเราะเบาๆไม่ต้องพูดอะไรอีก แม้ว่านิ่งรองกรองและซูซูคิงจะตามหลังด้วยปฏิกิริยาที่ช้าลงครึ่งหนึ่ง แต่เมื่อมองไปที่การแสดงออกของออสการ์และไดมูไบและคนอื่นๆพวกเขาก็นึกถึงบางสิ่งเช่นกัน อึ้งไอตัวเหม็น นิ่งรองกรองหน้าแดงอย่างเขินอายสบถเบาๆในปากของเขา เฉินเสี่ยวหมิงที่เดินนำหน้าตกตะลึงไปชั่วขณะ ทำไมเขาถึงเป็นคนขี้เหม็นโดยไม่มีเหตุผล เขามองกลับไปที่ออสการ์และไดมูไปและคนอื่นๆด้วยรอยยิ้ม มู่ไปเสี่ยวอ้าวเจ้าอ้วนเจ้าคิดอะไรอยู่ทุกวันถ้าเจ้าคิดไม่บริสุทธิ์เจ้าควรเรียนรู้เพิ่มเติมจากข้า โอเคเริ่มพรุ่งนี้พวกเจ้าทั้งสามคนจะหาการฝึกพิเศษให้ข้า สิ้นคำพูดไต้มูไปและคนอื่นๆก็ตัวแข็งทื่อและมองไปที่เฉินเสี่ยวหมิงด้วยสายตาเหลือเชื่อ เราคิดอะไรคุณไม่บอกเราเหรอ คุณเข้าใจหรือไม่ว่าคุณส่งมันมา สามคนชำเลืองมองกันพวกเขาทั้งหมดเห็นความหมายจากดวงตาของอีกฝ่าย ไม่เคยเห็นคนไร้ยางอายเช่นนี้มาก่อน